สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่เสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่เราจะดำดิ่งลงไปในหลุมหลบภัยทางความคิด เพื่อสำรวจซอกมุมที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ ต่อจาก อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ทำไมเศรษฐีถึงรวย หรือความจริงคือ เขาเชื่อกฎยิ่งให้ยิ่งได้ วันนี้ผมเอาเคสเศรษฐีดูไบ ดินแดนแห่งทะเลทรายที่ไม่เคยแห้งแล้ง แต่เต็มอิ่มด้วยการรู้จักให้ ทำไมคนประเทศนี้มีแต่คนรวยๆ เขามีเคล็ดลับอะไร เขามีกรอบความคิดแบบไหน ทำไมเขาถึงรวยมั่งคั่ง และมีความสุข คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วจินตนาการภาพตามผมนะครับ ลองนึกภาพคุณกำลังยืนอยู่กลางมหานครดูไบ แสงแดดอันเจิดจ้าสะท้อนกับกระจกของตึกระฟ้าที่สูงเสียดเมฆ เบื้องล่างคือถนนสายกว้างที่เต็มไปด้วยรถสปอร์ตคันหรู ราคาคันละหลายสิบล้านบาทวิ่งกันขวักไขว่ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ กลิ่นอายของน้ำหอมราคาแพง และความรู้สึกของอำนาจที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ นี่คือภาพจำที่เรามีต่อความร่ำรวยใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกคุณว่าในมุมที่เงียบสงัดที่สุดของเมืองนี้ เบื้องหลังกำแพงคฤหาสน์หินอ่อนเหล่านั้น มีกิจกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ รุนแรง และมหาศาลยิ่งกว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใดๆ กิจกรรมที่เศรษฐีระดับหมื่นล้านแสนล้าน ยอมควักเงินสดก้อนโตออกจากบัญชี ไม่ใช่เพื่อซื้อรถคันใหม่ ไม่ใช่เพื่อขยายธุรกิจ แต่เพื่อทิ้งมันไป ให้กับคนที่พวกเขาไม่แม้แต่จะรู้จักหน้าค่าตา คำถามที่น่าสนใจจนขนลุกก็คือ ทำไม ทำไมคนที่เก่งกาจที่สุดในการหาเงิน ถึงยอมสละเลือดเนื้อที่เรียกว่าเงินตรานี้ออกไปง่ายดายที่สุด ในวันนี้ผมจะพาคุณเดินฝ่าพายุทรายแห่งอคติ เข้าไปนั่งคุยในเต็นท์แห่งปัญญาของปรัชญาตะวันออกกลาง เพื่อถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่า Zakat หรือการทานบังคับ ที่ไม่ใช่แค่หน้าที่ทางศาสนา แต่มันคือสุดยอดเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาใจคนรวย ไม่ให้บ้าคลั่งจากความมั่งคั่งของตัวเอง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกเราคนไทยอย่างลึกซึ้งครับ บ้านเราเป็นเมืองพุทธ เราคุ้นเคยกับคำว่าทำบุญ เราตื่นมาใส่บาตร เราโอนเงินช่วยน้ำท่วม แต่แก่นแท้ของ Zakat ในบริบทของเศรษฐีอาหรับ มีความแตกต่างในเชิงจิตวิทยาบางอย่างที่น่าสนใจมาก คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าเวลาที่เราหาเงินได้มากๆ ในแวบแรกเราจะดีใจ แต่พอนานวันเข้า ความกลัวจะเริ่มคืบเข้ามา กลัวหมด กลัวคนมาแย่ง กลัวว่าเราจะมีไม่พอในอนาคต นี่คือสภาวะที่เรียกว่า ความกังวลจากการครอบครอง หรือ wealth anxiety เศรษฐีดูไบเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ พวกเขาถูกสอนสืบต่อกันมานับพันปีว่า เงินมีสถานะเหมือนน้ำ คุณลองนึกภาพน้ำดูนะครับ ถ้าน้ำในบ่อขังอยู่นิ่ง ๆ ไม่มีการไหลเวียน ไม่มีการระบายออก นานวันเข้า น้ำนั้นจะเริ่มส่งกลิ่นเหม็น เน่าเสีย และกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค เงินก็เช่นกันครับ ปรัชญาของ Zakat มองว่า ความมั่งคั่งที่ถูกกักขังไว้ที่ ไม่มีการไหลออกไปสู่คนยากจน มันจะเริ่มเน่าใน และส่งกลิ่นเหม็นออกมาในรูปแบบของความอิจฉาริษยาจากคนรอบข้าง ความเย่อหยิ่งจองหองในใจเจ้าของ และสุดท้ายมันจะกัดกินเจ้าของเงินนั่นเองจนพังพินาศ ดังนั้นการจ่าย Zakat หรือการบริจาคทานตามกำหนด จึงไม่ใช่แค่การกุศล แต่มันคือระบบบำบัดน้ำเสียของจิตวิญญาณ มันคือการทำให้เงินไหลเวียน เพื่อรักษาความสะอาดของทรัพย์สินที่เหลืออยู่ มีคำกล่าวหนึ่งของปราชญ์อาหรับที่ผมชอบมากครับ เขาบอกว่า ทรัพย์สินที่ไม่ถูกชำระด้วยการให้ คือไฟที่จะเผาไหม้หัวใจเจ้าของในสักวัน ประโยคนี้ลึกซึ้งนะครับ ในสังคมไทยเรามักทำบุญเพื่อสะสม สะสมแต้มบุญ สะสมความสบายใจ หรือหวังผลในชาติหน้า ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีงามครับ แต่ในมุมของ Zakat มันคือการทำเพื่อชำระล้างณเดี๋ยวนั้น มันคือหน้าที่เหมือนเราต้องอาบน้ำทุกวัน คุณไม่ได้อาบน้ำเพื่อหวังว่าจะหล่อขึ้นในชาติหน้า แต่คุณอาบน้ำเพราะถ้าร่างกายคุณสกปรก คุณจะป่วย และคนรอบข้างจะรังเกียจ เศรษฐีดูไบที่เข้าใจแก่นแท้นี้ เขาจึงไม่ได้บริจาคด้วยความรู้สึกว่าฉันเป็นคนดีเหลือเกิน แต่เขาบริจาคด้วยความรู้สึกว่าฉันต้องรักษาสุขอนามัยของจิตใจ ยิ่งเขารวยมาก เขายิ่งต้องอาบน้ำให้บ่อยขึ้น ยิ่งต้องขัดถูจิตใจให้แรงขึ้น ด้วยการให้ที่มากขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการไขปริศนาครับ เรากำลังเห็นภาพแล้วว่า ภายใต้รถสปอร์ตและตึกระฟ้า มีกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ กลไกที่เปลี่ยนความโลภให้เป็นการไหลเวียน แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่การเปรียบเปรยเรื่องน้ำ ความลึกซึ้งของการให้ทาน มันยังลงลึกไปถึงระดับการทำงานของสมอง และการต่อสู้กับอัตตาตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ในใจเราทุกคน เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงส่วนที่สองของเรื่องราวนี้แล้ว ถ้าเปรียบเป็นหนัง ตอนนี้เรากำลังซูมกล้องเข้าไปที่แววตาของเศรษฐีคนนั้น ขณะที่เขากำลังเซ็นเช็คใบสำคัญ เพื่อส่งมอบทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเขาออกไป ในภาษาอาหรับคำว่าซากาตมีรากศัพท์ที่มีความหมายลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อครับ มันมีความหมายหลักๆอยู่สองใน ในแรกคือ การซักฟอกหรือการทำให้สะอาด และในที่สองคือ การเจริญงอกงามหรือการงอกงาม คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าสองคำนี้มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง การตัดเงินออกจากกระเป๋า มันจะทำให้งอกงามได้ยังไงครับ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ ลองมาดูในมุมของนักจิตวิทยากันบ้าง มนุษย์เรามีสัญชาตญาณดิบอย่างหนึ่งที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่ยุคหิน นั่นคือความยึดติดถือมั่น หรือ attachment สมองของเราถูกโปรแกรมมาให้สะสมเสบียงเพื่อความอยู่รอด ยิ่งมีมาก สมองส่วนเอาตัวรอดจะบอกว่าปลอดภัย แต่เมื่อเรามีมากจนเกินความจำเป็น กลไกนี้กลับทำงานผิดพลาด มันเปลี่ยนจากความปลอดภัยกลายเป็นภาระทางจิต เราเริ่มเอาตัวตนของเราไปผูกติดกับสิ่งของ นี่คือรถของฉัน นี่คือบ้านของฉัน นี่คือเงินของฉัน คำว่าของฉันนี่แหละครับ คือโซ่ตรวนที่หนักที่สุด ยิ่งมีของฉันมากเท่าไหร่ อัตตาหรืออีโก้ของเราก็ยิ่งตัวพองใหญ่เท่านั้น และเมื่ออีโก้ใหญ่ขึ้น ความเปราะบางก็มากขึ้นตามไปด้วย เราจะกลายเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้ หวาดระแวง และโดดเดี่ยว การจ่ายซากาตในเชิงจิตวิทยาพฤติกรรม คือการฝึกฝนจิตใจให้เกิดภาวะ detachment หรือการปล่อยวาง มันคือการกระชากโซ่ตรวนแห่งความยึดติดนั้นให้ขาดสะบั้นลง วินาทีที่เศรษฐีดูไบตัดสินใจเฉือนเนื้อตัวเอง โดยการนำกำไร สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นมอบให้คนอื่น มันคือการส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังสมองอย่างรุนแรงว่า เฮ้ย แกไม่ใช่ทาสของเงินนะ แกเป็นนายมันต่างหาก คุณเห็นภาพไหมครับ ถ้าคุณไม่สามารถให้เงินที่คุณหามาได้ แปลว่าเงินนั้นเป็นเจ้าของคุณ แต่ถ้าคุณสั่งให้มันออกไปจากกระเป๋าคุณได้ เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น นั่นแหละครับ คุณคือนายนายที่แท้จริง นี่คือชัยชนะทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มากครับ มันคือการลดทอนความหลงตัวเองที่มักจะมาพร้อมกับความร่ำรวย ลองเทียบกับบริบทสังคมไทยเราบ้างนะครับ เรามักได้ยินข่าวคนรวยที่เครียดจัด ซึมเศร้า หรือมีปัญหากระทบกระทั่งกับคนรอบข้าง ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเราขาดกระบวนการชำระล้างอัตตาที่เป็นระบบแบบนี้ เราอาจจะทำบุญ แต่บ่อยครั้งการทำบุญของเรากลับไปเพิ่มอัตตา เช่น ต้องการให้คนประกาศชื่อ ต้องการป้ายชื่อติดที่หน้าโบสถ์ นั่นไม่ใช่การชำระล้างครับ นั่นคือการพอกพูนตัวตนในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ปรัชญาของการให้ทานที่แท้จริงคือ การให้เพื่อให้ตัวเองเล็กลง และเมื่อตัวตนเราเล็กลง พื้นที่ในใจเราจะกว้างขึ้นครับ นี่คือที่มาของความหมายที่สอง คือการงอกงาม เมื่อเราตัดกิ่งก้านใบที่รกรุงรังออกไป ต้นไม้แห่งชีวิตก็พร้อมจะแตกยอดใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม เศรษฐีชาวอาหรับที่ผมเคยศึกษาชีวิตของเขา หลายคนบอกตรงกันว่า ความรู้สึกหลังจากได้จ่าย Zakat มันเหมือนกับการได้หายใจเข้าลึกๆ หลังจากที่กลั้นหายใจมานาน มันคือความโล่ง ความเบา และความสงบ มันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันรอดแล้ว ฉันชนะความโลภในใจฉันแล้ว แล้วเชื่อไหมครับ ว่าความรู้สึกโล่งสบายนี้ ไม่ได้เป็นแค่นามธรรม แต่มันส่งผลโดยตรงต่อเคมีในสมอง มันทำให้พวกเขามีความสุขยิ่งกว่าตอนเซ็นสัญญาธุรกิจพันล้านเสียอีก ความสุขที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงทำให้เสพติดได้ยิ่งกว่ายาเสพติด ในตอนหน้าผมจะถอดหมวกนักปรัชญา แล้วสวมเสื้อกาวนักวิทยาศาสตร์ พาคุณไปส่องดูสมองของผู้ให้ ว่าเกิดพายุแห่งความสุขชนิดไหนขึ้นข้างในนั้น ติดตามต่อนะครับ เพราะความลับของสมองเศรษฐีกำลังจะเปิดเผย
คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงเสพติดการช้อปปิ้ง ทำไมเวลาเราได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ หรือได้รถคันใหม่ เราถึงรู้สึกตื่นเต้นจนตัวสั่น คำตอบอยู่ที่สารเคมีตัวหนึ่งในสมองที่ชื่อว่าโดพามีน โดพามีนคือสารแห่งรางวัล มันจะหลั่งออกมาเมื่อเราได้มาหรือครอบครอง มันให้ความรู้สึกวูบวาบ ตื่นเต้น เร้าใจ แต่ข้อเสียร้ายแรงของโดพามีนคือมันสั้นและไม่เคยพอ พอคุณได้กระเป๋าใบนั้นมาแล้ว ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ ความสุขนั้นจะหายไป และสมองจะเรียกร้องให้คุณออกไปล่าของใหม่มาอีก วนเวียนเป็นวงจรอุบาทที่ไม่รู้จบ นี่คือกับดักของความสุขแบบทุนนิยมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเศรษฐีดูไบ หรือใครก็ตามที่ให้ทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ มันเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ นักประสาทวิทยาค้นพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Helper's High หรือความเมาสุขของผู้ให้ เมื่อเราให้ โดยเฉพาะการให้ที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมาย สมองของเราไม่ได้หลั่งแค่โดพามีน แต่มันระดมยิมชุดค็อกเทลแห่งความสุขออกมา ทั้งเอนดอร์ฟินที่ช่วยลดความเจ็บปวดและสร้างความเคลิบเคลิ้ม และพระเอกตัวจริงคือออกซิโทซินและซีโรโทนิน ออกซิโทซินคือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ฮอร์โมนแห่งความรัก มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่น รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนมนุษย์ รู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว ส่วนซีโรโทนินคือสารแห่งความสงบ ความภาคภูมิใจและความเคารพตัวเอง คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ ความสุขจากการรับคือความตื่นเต้นที่ฉาบฉวย แต่ความสุขจากการให้คือความสงบที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เศรษฐีหลายคนในตะวันออกกลางที่ผมเปรียบเปรยว่าเป็นยักษ์ใหญ่ทางการเงิน พวกเขาเสพติดความรู้สึกนี้ครับ พวกเขาค้นพบว่าการซื้อเกาะส่วนตัวอาจจะให้ความสุขได้แค่ชั่วคราว แต่การสร้างโรงพยาบาลให้คนยากไร้ การส่งเด็กกำพร้าให้เรียนจบ มันสร้างซีโรโทนินที่หล่อเลี้ยงหัวใจพวกเขาไปได้ตลอดชีวิต มันคือการย้ายฐานความสุขจากวัตถุภายนอก เข้ามาสู่ความปิติภายใน ในทางพุทธศาสนาบ้านเรา สิ่งนี้ใกล้เคียงกับคำว่าปิติอย่างมาก อาการขนลุก น้ำตาไหล ตัวเบา เวลาที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนจริงๆ นั่นแหละครับ ร่างกายคุณกำลังผลิตยาวิเศษที่เงินซื้อไม่ได้ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งระบุว่า คนที่มีนิสัยชอบให้ทาน จะมีระดับความเครียดต่ำกว่า มีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงกว่า และมีอายุขัยเฉลี่ยที่ยืนยาวกว่าคนตระหนี่ถี่เหนียว ดังนั้นการที่เศรษฐีดูไบบริจาคเงินมหาศาล มองในมุมหนึ่ง มันคือการซื้อสุขภาพจิต และการซื้อความสุขที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ พวกเขาไม่ได้โง่ที่ทิ้งเงิน แต่พวกเขาฉลาดมากที่เปลี่ยนกระดาษที่ตายแล้ว ให้กลายเป็นชีวิตชีวาในสมองของตัวเอง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าสังคมไทยเราเริ่มเปลี่ยนจากการเสพติดโดพามีนจากการช้อปปิ้ง มาเสพติดซีโรโทนินจากการแบ่งปัน สังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นขนาดไหน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะการให้ทานไม่ได้ส่งผลแค่ในหัวสมองของคนคนเดียว แต่มันยังส่งแรงกระเพื่อมออกไปสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นให้กับตัวผู้ให้เองด้วย เกราะนี้คืออะไร และทำไมเศรษฐีถึงขาดมันไม่ได้ เราคุยเรื่องจิตใจไปแล้ว คุยเรื่องสมองไปแล้ว คราวนี้ผมอยากชวนคุณมองภาพที่กว้างขึ้น ภาพของสังคมที่คนรวยและคนจนต้องอยู่ร่วมกัน ในโลกทุนนิยมเสรี ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน มักจะเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้ง ความอิจฉาริษยาและอาชญากรรม ลองนึกภาพคฤหาสน์หรูที่ตั้งอยู่กลางสลัมดูสิครับ เจ้าของบ้านจะนอนหลับได้ยังไง เขาต้องสร้างกำแพงสูงเสียดฟ้า ติดลวดหนาม จ้างยามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความหวาดระแวงว่าวันหนึ่ง คนที่ไม่มีจะกินจะปีนเข้ามา นี่คือราคาที่คนรวยต้องจ่าย หากพวกเขาไม่รู้จักการแบ่งปัน แต่ในวัฒนธรรมที่มีรากฐานของ Zakat หรือการให้ทานที่เข้มแข็ง พลวัตทางสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ เศรษฐีอาหรับมีความเชื่อเรื่องบารากอตหรือคำนี้แปลเป็นไทยได้ว่าความจำเริญ หรือสิริมงคลที่เพิ่มพูน มันเป็น mindset แบบ abundance หรือความเชื่อที่ว่า ทรัพยากรมีเหลือเฟือ ยิ่งเราตักแบ่งออกไป บ่อนี้ก็จะยิ่งมีน้ำซึมออกมาเติมเต็มมากขึ้นเท่านั้น ต่างจาก mindset แบบ scarcity หรือความขาดแคลน ที่เชื่อว่าถ้าให้ไปแล้ว ฉันจะเหลือแผ่นเค้กน้อยลง พอเศรษฐีดูไบจ่าย Zakat เขาไม่ได้แค่ให้เงิน แต่เขากำลังซื้อใจคนในสังคม เงินที่กระจายออกไปสู่คนยากจน กลายเป็นอาหาร กลายเป็นค่ารักษาพยาบาล กลายเป็นทุนการศึกษา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความอิจฉาริษยาหรือ envy ที่คนจนมีต่อคนรวย จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นความเคารพและคำอวยพร คนยากจนในสังคมนั้น แทนที่จะจ้องมองรถสปอร์ตด้วยสายตาเคียดแค้น พวกเขาจะมองด้วยความรู้สึกว่า ขอให้ท่านรวยขึ้นไปอีกเถิด เพราะถ้ารวยท่านก็จะเผื่อแผ่มาถึงเราด้วย เห็นไหมครับ การให้ทานกลายเป็นเกราะป้องกันภัยทางสังคม ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงคอนกรีต หรือระบบรักษาความปลอดภัยใด ๆ มันทำให้คนรวยสามารถเดินตามท้องถนนได้อย่างปลอดภัย ได้รับรอยยิ้มและการยอมรับจากใจจริง กลับมามองในสังคมไทยบ้านเรา เรามีคำว่าน้ำใจ ซึ่งสวยงามมากครับ แต่บางครั้งช่องว่างระหว่างชนชั้น ก็ยังทำให้เกิดความหมั่นไส้ รวยแล้วหยิ่ง รวยแล้วเอาเปรียบ คำเหล่านี้ยังคงมีอยู่ ถ้าเรานำหลักคิดเรื่องบารากอตมาปรับใช้ คนที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ หันมามองว่าการช่วยเหลือคนตัวเล็กๆ ไม่ใช่บุญคุณ แต่เป็นหน้าที่เพื่อสร้างระบบนิเวศแห่งความสุข เพื่อให้เราเองอยู่ได้อย่างปลอดภัย เมื่อคนข้างบ้านเราไม่อดตาย เขาก็จะไม่มาขโมยของบ้านเรา เมื่อลูกหลานเขามีการศึกษา เขาก็จะเติบโตมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ช่วยพัฒนาประเทศที่เราอาศัยอยู่ มันคือ the circle of flow วงจรแห่งการไหลเวียนที่เกื้อกูลกัน ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ไม่ใช่ในรูปของตัวเงินที่กลับมาทันที แต่กลับมาในรูปของสังคมที่น่าอยู่ ความปลอดภัยในชีวิต และความรักจากผู้คน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีเงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ถ้าไม่รู้จักให้ก่อน และนี่ก็นำเราไปสู่บทสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับ บทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ก้าวข้ามเรื่องของเงินทอง สังคม หรือแม้แต่ความสุขในสมอง ไปสู่คำถามสุดท้ายของชีวิตว่า แท้จริงแล้วเราเป็นเจ้าของอะไรกันแน่ในโลกใบนี้ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ เพราะบทสรุปในซีรีส์นี้อาจจะเปลี่ยนวิธีคุณมองมรดกชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ
คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางกันมายาวไกล จากตึกสูงระฟ้าในดูไบ ผ่านห้องแลบในสมอง ผ่านชุมชนที่เกื้อกูล จนมาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย ณจุดที่ลึกที่สุดของหัวใจ
ในที่สุดแล้ว ปรัชญาเบื้องหลังการบริจาคอย่างบ้าคลั่งของเศรษฐีเหล่านั้น ตั้งอยู่บนรากฐานความเชื่อเพียงข้อเดียวที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือแนวคิดเรื่อง trusteeship หรือผู้ดูแลชั่วคราว ในมุมมองของปรัชญาอิสลาม และจริงๆ ก็สอดคล้องกับสัจธรรมสากล มนุษย์เราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย แม้แต่ร่างกายนี้ วันหนึ่งเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ เงินทอง ที่ดิน ตึกระฟ้า รถหรู ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเรา เราเป็นเพียงผู้จัดการที่พระเจ้า หรือธรรมชาติ หรือโชคชะตาแล้วแต่คุณจะเรียก ฝากฝังไว้ในมือเราชั่วคราว เพื่อดูว่าเราจะบริหารจัดการมันอย่างไรในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรามีลมหายใจ เศรษฐีดูไบที่มีปัญญาจะตระหนักอยู่เสมอว่า ฉันไม่ได้เอาอะไรมา และฉันก็จะเอาอะไรไปไม่ได้ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือการแปลงทรัพย์สินที่เป็นนามธรรมและชั่วคราว ให้กลายเป็นกุศลกรรมที่เป็นรูปธรรมและถาวร คุณลองคิดดูนะครับ วันที่คุณจากโลกนี้ไป ตัวเลขในบัญชีธนาคารจะกลายเป็นแค่ตัวเลขที่ไม่มีความหมายสำหรับคุณอีกต่อไป แต่โรงเรียนที่คุณสร้าง ชีวิตคนที่คุณช่วย รอยยิ้มของเด็กที่ได้รับโอกาสจากเงินของคุณ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือมรดกที่แท้จริง คือเลกาซี่ที่จะยังคงดังก้องอยู่ แม้ว่าร่างกายคุณจะกลายเป็นเถ้าธุลีไปแล้ว บทเรียนจากเรื่องนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับคนรวยล้นฟ้าเท่านั้นนะครับ คุณและผม คนธรรมดาที่นั่งฟังรายการนี้อยู่ เราก็ใช้หลักการนี้ได้ เราไม่ต้องรอให้มีร้อยล้านพันล้านก่อนถึงจะเริ่มให้ การให้ทานเริ่มต้นได้ที่ใจที่ไม่อยากครอบครองจนเกินพอดี แบ่งปันรอยยิ้ม ให้เวลากับคนที่ต้องการคนรับฟัง ให้ความรู้ ให้โอกาส หรือแบ่งเงินเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสนับสนุนเรื่องดีๆ ทันทีที่คุณให้ คุณกำลังประกาศอิสรภาพให้ตัวเอง คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันมีพอและฉันมีเหลือเฟือที่จะแบ่งปัน และวินาทีนั้นเองครับ คุณคือเศรษฐีที่แท้จริง เศรษฐีที่ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชี แต่วัดกันที่ความมั่งคั่งในหัวใจ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากฝากคำถามไว้ให้คุณลองถามยักษ์ในใจของคุณดู วันนี้มีอะไรบ้างที่คุณกำแน่นเกินไป และถ้าคุณลองแบมือออก ปล่อยมันไหลไปสู่คนอื่นบ้าง ชีวิตของคุณจะเบาสบายขึ้นขนาดไหน แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ มุมมองของการให้ในแบบฉบับของคุณเป็นแบบไหน ลองแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ดีๆของคุณที่ได้จากการแบ่งปัน ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวที่งดงามของพวกคุณทุกคนอยู่ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน กับเสียงจากยักษ์ในใจใน อี พี นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมานั่งคุย จิบชาทางความคิดด้วยกันอีก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณอิ่มและเต็มยิ่งกว่าวันไหนๆ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ